สวัสดีค่ะปูนาจากช่อง Poona USA Channel ค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วจ้า เป็นจังไดเนาะจ้าพี่ๆน้องๆสบายดีสุผู้สุคนนะจ้าสำหรับปูนาก็สบายดีค่ะวันนี้จะพี่น้องจ้าปูนาจะพาเพื่อนๆมาเว้าถึงถึงประเด็นเกี่ยวกับพระพระเกจิอาจารย์นะคะ สาเหตุที่ปูนามาเว้าถึงเรื่องพระเกจิอาจารย์นะคะ เพราะว่าปูนาได้ลงคลิปไปเมื่อสองมื้อที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับทำไมคนไทยถึงเชื่อเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ หรือว่ามูเตลู หรือว่าโชคลางของขลังนะคะมื้อนี้ปูนาถึงจะอยากเอาเรื่องนี้มาเว้าต่อพี่น้อง เพราะว่ามีเรื่องที่ปูนาจะมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนี่นะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมนะจ้าเด้อคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel เด้อจ้าสำหรับเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี เก่าที่กดติดตามให้ปูนาแล้วนะคะ เพื่อนจ๋าปูนาขอบคุณเป็นอย่างมากขอบคุณจากใจจริงเลยนะจ๊ะสำหรับเรื่องที่ปูนาจะมาเว้ามื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าปูนาต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะที่เป็นเรื่องอาของ เอฟ ซี ปูนานะคะปูนาก็ขออนุญาต เอฟ ซี นะคะเรื่องนี้นะคะมาเล่าให้เพื่อนๆสู่พี่ๆน้องๆฟังว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นออยากจะให้เพื่อนๆนะให้ระวังตัวนะคะอย่าไปเชื่อแม้แต่พระที่ห่มผ้าเหลืองนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะทุกคนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะต้องฟังให้รู้เรื่องนะคะแต่ฟังบ่รู้เรื่องหรือว่าฟังบ่จบเรื่องนี่จะบ่รู้เรื่องนะพี่น้องต้องฟังให้จบค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันเนาะจ้ามาท้าความกันเนาะพี่น้องจ๋าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะคะ คือ เอฟ ซี ของปูนาเพิ่นมีลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็แต่งงานนะคะก็แต่งงานแล้วก็มีลูกนะคะ ตอนนั้นกำลังท้องเลยหกเดือนค่ะพี่น้องจ๋ากะพากันทำงานทำการเนาะสองสามีก็ทำงานอ่าเช้าเย็นพี่น้องก็พากันซ้อนเนาะคนเฮาสมัยก่อนน่ะฮิตมอเตอร์ไซค์กันพี่น้องก็พากันซื้อมอเตอร์ไซค์ขับไปทำงานสองผัวเมียทุกมื้อยามมื้อเช้าพี่น้องตื่นแต่เช้าพากันไปทำงานปกติ แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมื้อหนึ่งพี่น้อง แม่ก็ไปทำงานแม่น่ะแม่น่ะทำงานอยู่โรงงานไอ้โรงงานกับพี่เขยกับพี่สาว แล้วก็ลูกสาวก็ลูกเขยก็ไปทำงาน ไปทำงานโรงงานเนาะก็ซ้อนมอไซค์กันไป ออกจากบ้านบ่ไกลพี่น้องยามมื้อเช้าออกจากบ้านบ่ไกลก็อ่า แม่คนที่เป็นแม่เนาะค่ะกำลังทำงานอยู่ได้ยินข่าวว่าลูกโดนรถชนพี่น้องเอ้ยสลบทั้งยืนพี่น้องจ้าบ่คิดบ่ฝัน แล้วก็ลูก ลูกที่โดนรถชนน่ะพี่น้อง อ่า สลบ สลบทันทีพี่น้องจ้าก็นำไปส่งโรงพยาบาล ไปนอนอยู่โรงพยาบาล อ่า ผ่านไปอาการสาหัสพี่น้องสาหัสแบบไม่คิดว่าแบบน่าจะพิการดูท่าทางน่าจะพิการว่าซั่นก็ไปนอนโรงพยาบาลสิบกว่ามื้อแล้วก็ยังบ่ฟื้นน้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อก็เฮ็ดจั่งใดลูกบ่ฟื้นก็เลยคิดไปหาอยากจะไปหาร่างสอกร่างทรงอยากจะไปปรึกษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยไปปรึกษาผู้นั้นผู้นี้คนก็เลยแนะนำว่าให้ไปมีพระอาจารย์เกจิอาจารย์องค์หนึ่งว่าซั่นศักดิ์สิทธิ์มากว่าซั่นศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นแล้วก็ฉันข้าวมื้อเดียวว่าซั่นอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งว่าซั่นน้องก็เลยมาปรึกษาพี่สาว เอฟ ซี ของปูนาเพิ่นก็มาปรึกษาพี่สาวบอกพี่สาวพาน้องไปหน่อยก็บอกว่าพระอาจารย์องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ฉันข้าวมื้อเดียวแล้วก็อยู่บ้านตรงนี้ตรงนี้และพระอาจารย์องค์นี้ก็ประมาณน่าจะประมาณหกเกือบเจ็ดสิบแล้วว่าซั่นท่านคงจะศักดิ์สิทธิ์จริงว่าซั่นก็เลยพากันไปพี่น้องดันดนกันไปสถานที่อ่าเกพระเกจิอาจารย์อยู่นี่จะเป็นคล้ายๆบ้านเฮาก็ใกล้ๆกับหน้าโคกพี่น้องเพิ่นก็ไปมีคนบริจาคมีญาติโยมบริจาคที่ให้มันคล้ายๆกับโพนนาพี่น้องเพิ่นก็ไปสร้างกุฏิไปสร้างกุฏิไว้ตรงโพนนาพี่น้องพอกันไปถึงดนนั่นกันไปถึงในพระเกจิอาจารย์บ่อยู่ชาวบ้านบอกว่าท่านติดธุระว่าซั่นก็พากันอ้าวอุตส่าห์ไปถึงที่แล้วว่าซั่นจังใดล่ะบัดนี้อุตส่าห์มาเดินทางมาตั้งไกลว่าซั่นก็เลยพากันถ่าพี่น้องพากันถ่าบาดนี้ถ่าบ่ดนว่าถ่าถ่าอยู่แป๊บหนึ่งเห็นพระอาจารย์ย่างไวไวลัดทุ่งมาพี่น้องผ้าสบายพี่น้องโดนลมพัดไวไวกลางลัดทุ่งมาว่าซั่นพากันดีใจเห็นพระอาจารย์กลับมาโอ้ยพระอาจารย์กลับมาแล้วว่าซั่นดีใจว่าซั่นพอพระอาจารย์มาถึงไกลๆก็เห็นพระอาจารย์ถือถุงว่าซั่นถือถุงถือถุงพลาสติกพี่น้องก็เห็นว่ามันอีหยังอยู่ในถุงก็เลยถามพระอาจารย์เบิ่งอาจารย์ไปไหนมาว่าซั่นพระอาจารย์อาจารย์ตอบทันทีว่าอ๋ออาตมาไปซื้อไก่ย่างเอ่อไก่ย่างข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้งไก่ย่างว่าซั่น <laughs> ทั้งน้อง เอฟ ซี ของปูนากับมองหน้ากับพี่สาวเอ้าไหนบอกพระอาจารย์ฉันข้าวมื้อเดียวไงอันเนี้ยบ่ายโมงแล้วแล้วทำไมต้องไปซื้อไก่ย่างไก่ไอ้ไก่ย่างข้าวเหนียวก็พี่สาวก็กับเอฟน้องสาวคือ เอฟ ซี ปูนาก็มองหน้ากันก็เอ๊ะมันชักยังไงเนี่ยอ้าวพี่ก็เลยพากันตัดสินใจในเมื่อไงก็ตัดสินใจมาถึงตรงมาถึงแล้วมันก็ต้องดูเพราะว่ายังไงเราก็เสียเวลาดันด้นมาแล้วว่าซั่นก็เลยพากันตัดสินใจเบิ่ง เบิ่งหมอว่าซั่นตัดสินใจ แล้ว อันก็เลยถามว่าอาจารย์อาจารย์ เดี๋ยวจะให้ยกครูเท่าไหร่อาจารย์ว่าไม่ต้องไม่ต้องยกครูไม่ไม่ต้องยกครูสักบาทว่าซั่นไม่ต้องการเงินสักบาทว่าซั่นขอเขียน ชื่อวันเดือนปีเกิดว่าซั่นอ้าว ก็เลยให้ วันเดือนปีเกิดของลูกสาวไป นั่นแหละกะ หลังจากที่อาจารย์ดูให้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายก็บอกว่าให้รอแค่นั้นนะรอให้เขาฟื้นว่าซั่น ก็ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีคำอะไรแนะนำที่แบบน่าสนใจน่าเป็นที่พึ่งพา น่าที่แบบว่ามีความหวัง ก็เลยพากันกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านในอาทิตย์หนึ่งว่าซั่นพระอาจารย์ตามมาค่ะพี่น้องพระอาจารย์ตามมาพี่น้อง เอฟ ซี ปูน่าตกใจเฮ้ ตามมาถูกบ้านได้ยังไงวะซั่น ตามมาได้ยังไง ตามมาถึงบ้านแล้วก็มีการเอาพระเอาเพอะมาให้เช่าบูชาด้วยว่าพระแล้วก็ดูพระท่าทางพระนี่เกือบคล้ายๆกับเป็นพระดินพระแบบว่าเบิ่งแล้วบ่ผู้น่าจะศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่น ก็พอมาถึงบ้านนี่ก็มาบอกว่าอัน บ้านน่ะสร้างผิดตะวันมั่งสักสร้างขวางพระอาทิตย์สร้างอะไรก็ไม่รู้ประตงประตูนี่ไม่ถูกอ่า ฮวงจุ้ยเอียงก็เว้าไปพี่น้องมาติมองหันมองนี่บ้านรั้วบ้านจังสั่นบ่ถูกฮวงจุ้ยจังสั่นจังซี่มาติพี่น้องแต่ว่าบ่เอาเงินเด้แต่ว่า อันอยากให้ให้ ให้รื้อทำใหม่หรือว่าเฮ็ดตกแต่งใหม่หรือว่าให้ปรับปรุงใหม่แต่ว่าให้บริจาคตามศรัทธาว่าซั่นแต่ว่าสิให้ แบบว่ายกคู่ยกหยังนี่บ่เอาแต่ว่าให้บริจาคตามศรัทธาแนะนำไปหยังก็สร้างก็ว่าบอกว่าให้บริจาคตามความศรัทธาว่าซั่น น้องเพิ่นก็เลยเอ๊ะมันชักยังไงยังไงทำไมต้องตามมาที่บ้านน้องเพิ่นเลย เอาอย่างนี้ว่าอาจารย์เดี๋ยวจะบูชาพระไปองค์หนึ่งนะอาจารย์ก็เลยพระบูชาพระไปไปองค์หนึ่งสามร้อยบาทว่าซั่นเมื่อเก้าปีที่แล้วสามร้อยบาทก็เยอะได้พี่น้อง นั่นแหละหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ กลับไป อาทิตย์ต่อมามาอีกว่าซั่นพี่น้อง กลับมาอีกว่าซั่น เอ๊ะมันชักยังไงยังไงอยู่น้องเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยไม่เอาแล้วว่าซั่นน้องก็หลบก็หลบหลบครั้งครั้งแรกเออก็ หลบไปได้แล้วก็อาทิตย์ต่อมามาอีกพี่น้องมาอีกน้องก็บอกโอ้ยไม่ไหวแล้วหลบแล้วไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้วว่าซั่น น้องเพิ่นก็บอก อ่าไม่เอาแล้วอย่างนี้ไม่ใช่พระแล้วดูท่าทางน่าจะดื่มด้วยว่าซั่นน้องว่าท่าทางนี่โอ้น่าจะปานาด้วยว่าซั่น <laughs> ดูท่าทางน่าจะอาศัยผ้าเหลืองพี่น้องว่าซั่นน่าจะอาศัยผ้าเหลืองไอ้หากินว่าซั่นน้องเพิ่นก็หลบเพิ่นก็บ่ได้ไป ไป แบบว่า คุยนำแบบว่า ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็พระอาจารย์คนนั้นก็หายไปว่าซั่นเพราะว่าตอนนั้นพระอาจารย์ก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วพี่น้องหกเมื่อเมื่อเก้าปีที่แล้วว่าซั่น คือพระอาจารย์องค์นี้เนี่ย ตามที่บอกว่ามานะ คือแบบว่าย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยว่าซั่นคือแบบว่าไปอาศัยอยู่บ้านนี่แล้วก็ไปให้ความศรัทธาของชาวบ้านชาวบ้านเขาก็เชื่อนับถือ แล้วก็หลังจากนั้นนับชาวบ้านเขานับถือแล้วเขาเห็นพฤติกรรมแล้วเขาก็ไล่หนีก็ไปบ้านใหม่ไปจั่งซี้ก็หากินอาศัยผ้าเหลือง หากินไปจั่งซี้พี่น้องก็สิเป็นจั่งซี้ว่าซั่น F น้อง เอฟ ซี ปูนาเล่าให้ฟังนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่น้องเขาไปพึ่งอาจารย์แล้วนะคะ อ่า ย้อนมาถึงลูกสาวของของ F ลูกสาวของ เอฟ ซี ปูนา หลังจากนั้นว่าซั่นประมาณผ่านไปได้สิบเจ็ดมื้อว่าซั่น อ่าน้องก็ยังไม่ฟื้นว่าซั่น เพราะว่าไปหาพระอาจารย์มาก็บ่ได้ให้แค่คำแนะนำอิหยังที่แบบว่าเป็นที่แบบว่าพึ่งพาว่าซั่นพึ่งพาได้ทางใจว่าซั่นบ่บ่มีประโยชน์เลยว่าซั่นไปก็ไปถิ่มซื่อๆว่าซั่น แล้ว อ่าน้องเพิ่นก็เลยมาปรึกษาหมอมามาอาศัยทางแพทย์แพทย์ไสยศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์แพทย์ ไอ้ ที่รักษานะคะ ก็เลยมาคุยกับแพทย์ว่าคุณหมอคะมาปรึกษา อยากให้คุณหมอตรวจดูว่าเด็กที่อยู่ในท้องนะเขาพิการไหม ถ้าเด็กอยู่ในท้องพิการอ่ะ ขอเลือกเอาลูกสาวไว้ได้ไหมคะว่าซั่นเพราะว่าลูกสาวจั่งใดเบิ่งท่าทางแล้วก็น่าจะพิการไปตลอดชีวิตเพราะอาการหนักมาก หมอก็เลยว่า หมอก็เลยลอง ขอขอตรวจดูเด็กดูก่อนนะคะว่าเด็กสภาพเด็กเป็นยังไงว่าซั่นหมอก็เลยไปตรวจเบิ่งลูกในท้องพี่น้องเอ้ยสลบไปสิบเจ็ดมื้อลูกในท้องนั่น แข็งแรงหายใจว่าซั่นหมอบอกว่าหายใจปกติแข็งแรงมากคุณแม่ว่าซั่น โอ้ยจะเป็นเทวดาส่งมาเกิดพี่น้อง แข็งแรงมากตอนเกิดอุบัติเหตุน่ะน้องเพิ่นอ่าท้องได้หกเดือนพี่น้อง ช่วงมกราไปเกิดอุบัติเหตุแล้วก็หลังจากนั้น ออกโรงพยาบาลมาพี่น้องฟื้นแล้วก็ออกโรงพยาบาลมาก็เลยมาคลอดลูกคลอดลูกในขณะที่ตัวเองร่างกายไม่ปกติพี่น้อง มาคลอดลูกตอนพฤษภา สี่เดือนต่อมาก็มาคลอดลูกคลอดลูกมาปกติพี่น้องร่างกายแข็งแรงอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็หลังจากคลอดลูกเสร็จคนที่เป็นสามีหนีไปเลยค่ะพี่น้องทิ้งทิ้งลูกทิ้งเมียหายไปเลยเพราะว่าหยังเพราะคิดว่าเมียเจ้าของน่ะจะพิการไปตลอดชีวิตบ่อยากมารับผิดชอบว่าซั่นทิ้งเมียไปเลยแล้วก็ทิ้งลูกลูกเพิ่งคลอดทิ้งไปเลยว่าซั่นแล้วที่นี่คู่กรณีพี่น้องคู่กรณีที่ ที่มาชนนั่น อ่า กับเกิดอุบัติเหตุนั่นเจ็บฟรีพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าสามีตัวเองเขาบอกว่าเอาพยานมาสิว่าซั่นเอาคนที่พยานมามาเป็นพยานที่เขาถึงจะจ่ายเงินให้ว่าซั่นตัวเองก็บ่มีพยานเพราะว่าสามีเจ้าของหนีไปแล้ว ก็เลย ไอ้บาดเจ็บฟรีๆพี่น้อง โอ้ย เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ คนไทยเฮาเนาะ บ่ บ่ให้ บ่ให้แบบว่าเสีย ให้เป็นค่าทำขวัญก็บ่ให้พี่น้อง บ่จ่ายให้จักบาท คือบาดเจ็บฟรี อาการน้องเพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซุมื้อก็ ซุมื้อนี้ก็ยังแบบว่า อ่า ใกล้สิปกติแล้วพี่น้อง เก้าปีผ่านไปนะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดีมาก หน้าตาดีมาก หน้าตาสวย น้องก็ส่งรูปให้ดูสวย หุ่นดี แล้วลูกสาวน่ารักมาก น่ารักจริงๆพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องก็เอามาเอาชีวิตมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ การที่ไปพบพระเกจิอาจารย์ดูดีๆว่าพระที่ไปเจอพระเกจิอาจารย์ที่ไปเจอนั้นเป็นเกจิอาจารย์ที่ ศักดิ์สิทธิ์จริงไหม เป็นพระที่น่าเคารพน่านับถือนะไหม เพราะว่าหยัง เพราะว่าสมัยซุมื้อนี่บ่แม่นมาไหว้พระเด้อพี่น้อง พระนะหา หากินนำผ้าเหลืองมีเยอะแยะพี่น้อง ต้องดูให้ดี มีสติพี่น้อง อย่าไป อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อคนหลายคนแบบว่า โอ้ย องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ย อันเบิ่งให้ดีๆพี่น้อง เบิ่งดีว่าพระนี่เป็นพระที่ อ่า เป็นพระที่อยู่ในศีลกินในธรรมอีหลีบ่พี่น้อง เพิ่นศักดิ์สิทธิ์จริงบ่ เพิ่นเคร่งครัดในศาสนา เพิ่นปฏิบัติตาม พุทธศาสนาบ่พี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า เรื่องนี้ปูนาก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ดูดีๆพี่น้อง การที่เราจะไปอัน หาพระสงฆ์องค์พระเจ้านะ เบิ่งดีๆก่อนพี่น้องมีสตินะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็อย่าลืมฝากกดติดตามผู้ใดมักคลิปนี้นะฝากแชร์กันเยอะๆฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันเป็นกำลังใจให้ปูนาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะสวัสดีจ้า